สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมคลิป YouTube ของ เรือเทพบุตรวัดปากแควนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาถ่ายทำการซ้อมของทีมงานเรือเทพบุตรวัดปากแควกัน ตอนนี้ก็ได้พาย ขึ้นทวนน้ำมาบริเวณ ที่วัดปากแควนะครับ ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่ โรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านปากแควนะครับ นี่เป็นโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นที่นี่ก็คือเป็นจุดสนามแข่งขันของการแข่งขันนะครับ นี่คือ เวทีนะครับ แต่เดี๋ยวจะมีการสร้างกันใหม่ ทีมงานอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ทีมงานเรือของผู้ใหญ่บกนะครับ พร้อมทีมงานลูกเทือก เป็นเรือ30 ฝีพายนะครับ ตอนนี้ได้กำลังซ้อม กันอยู่ เราก็มาถ่ายทำดูชีวิต ของพวกเขากัน เป็นเรือ30 ฝีพายนะครับ แต่เรือที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นเรือซ้อมนะครับ ไม่ใช่เรือลำจริง เรือลำจริงอยู่ที่วัดปากแควนะครับ เอาไว้แข่งขันกันเท่านั้นนะครับ นี่เรียกเป็นการซ้อมเอากำลังนะครับ นี่เป็นแฟนเรือแฟนขับเรือนะครับ
ตัวรัน
อันนี้เป็นการพายทวนน้ำนะครับ ผัดกันพายครับ15 ลำ 15 เทือกแรกกับ 15 เทือกหลังนะครับ อันนี้ได้พายขึ้นไปบริเวณ ตัววัดปากแควนะครับ ซึ่งเราตามไม่ได้ถามไม่ได้แล้วครับ เจอหญ้าบังนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็เป็นทีมงานลูกเรือนะครับ ที่ไว้ผลัดเปลี่ยนกันนะครับ
2
บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณสนามแข่งของวัดปากแควนะครับ สนามแข่งเรือประเพณีของตำบลปากแคว เดี๋ยวพอถึงใกล้งานก็จะมีการ ทำความสะอาดบริเวณนี้นะครับ อันนี้เป็นอยู่บริเวณหลังโรงเรียนนะครับ นี่เป็นโรงเรียนวัดปากแควนะครับ ซึ่งรกร้างมาก